สวัสดีครับวันนี้สวนบอนสีพระทำ วันนี้จะพาทุกท่านมาอัปเดตบอนสีนะครับที่ตู้อนุบาลนะครับอันนี้จะเป็นตู้อนุบาลทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ฝั่งนี้จะมี7ตู้นะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง6ตู้ นะครับก็รอทำจำนวนเพิ่มเนี่ยนะครับ จะคู่กันแบบนี้นะครับ จะคู่กันแบบนี้2แถวเดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะครับอัปเดต บอนสีให้ทุกท่านได้ชมว่าหลังจากที่เราผ่าทำจำนวนไปแล้ว นะครับแล้วตอนนี้มีต้นไหนบ้างที่ งอกขึ้นมาแล้วแล้วก็ต้นไหนกำลังเจริญเติบโตวันนี้จะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมกันแบบ จุใจเลย นะครับตอนนี้ก็ไลฟ์สด ผ่าน เฟซบุ๊ก บอนสีพระทำด้วยนะครับตอนนี้กำลัง ไลฟ์ นะครับผ่าน Facebook บอนสีพระทำ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้ว นะครับอันนี้จะมาอัปเดต ให้ดูกันก่อนนะครับในตู้นี้ก็จะเป็นตู้ท้ายๆที่ ได้นำบอนสีมาคือตู้ฝั่งนู้นก็จะเริ่มเต็มหมดแล้วนะครับก็จะไล่มาเรื่อยๆจนมาถึงตู้นี้จะเป็นตู้สุดท้าย ก็มีหลายๆต้นที่ เริ่มงอกขึ้นมาแล้วนะครับหลายๆต้นเริ่มงอกขึ้นมาแล้วอย่างที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้ นะครับในโซนนี้เนี่ยจะเป็นพระโมคคัลลานะทั้งหมดเลยนะครับพระโมคคัลลานะทั้งหมดอันนี้กำลัง เพิ่งจะย้ายได้แค่ 3-4 วันแล้วดูตอนนี้เขา งอกขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เขางอกขึ้นมาแล้วเนี่ยพระโมคคัลลานะต้นที่ลงก่อนหน้านี้ก็มีนะครับต้นที่ลงก่อนหน้านี้ก็มีต้นนี้เพิ่งจะลงได้3วันดูฟอร์มของ3วันนะครับเนี่ย สวยมากนะครับแล้วใบแรกมาเนี่ยกัดสีแล้วด้วยนะครับเพราะว่า พระโมคคัลลานะหรือว่าหลายๆต้นนะครับหลายๆต้นที่ทาง บอนสีพระทำได้ทำจำนวนไว้จะผ่าชิ้นใหญ่มากใหญ่กว่าหัวแม่มืออีกนะครับใหญ่กว่าหัวแม่มืออีก ทักทาย คุณธัญลักษณ์ คุณนิลพัฒน์นะครับคุณ ณัฐดาพรณัฐดาพรนะครับณัฐดาพรศรีเนตรแล้วก็ คุณพรทวีจันศรีคุณปรีชาวัชรเกต มะศักดิ์นะครับอ่านผิดขออภัยนะครับอันนี้จะเป็น พระโมกนะครับพระโมคคัลลานะเป็นบอนตับพุทธประวัตินะครับเป็นบอนมีแข้งนะครับมีแข้งเนี่ย ดูต้นเนี่ยแข้งมาแล้ว นะครับต้นนี้แข้งจะมาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าเป็น ไลฟ์ ที่2นะครับไลฟ์ที่2น่าจะเป็นไลฟ์ที่2ของทางเฟซแล้วก็เป็นไลฟ์แรกหรือเปล่าไลฟ์แรกของปีนี้เลยหรือเปล่านะครับขอบคุณไลฟ์ที่มอบให้นะครับ อันนี้จะเป็น พระโมคคัลลานะนะครับแล้วก็ถัดมาตรงนี้นะครับอันนี้จะลงพร้อมๆกันเลยนะครับสองชนิดนี้จะลงพร้อมกันแล้วอันนี้ก็เป็นบอนกาบเหมือนกัน นะครับอันนี้จะเป็น พญานาคราชนะครับเนี่ยพญานาคราชอันนี้จะเป็นบอนกาบ นะครับจะเป็น บอนที่ย้ายลงกระถางพร้อมกันกับพระโมคคัลลานะ นะครับอันนี้พญานาคราช นะครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นมุกดาหารที่ทุกท่านเห็นป้ายแดงๆแบบนี้ นี่นะครับ อันนี้จะเป็น มุกดาหาร เจริญพรคุณโยมวนิดาลูกบ้านแวงคุณโยมวนิดานี่ก็ สั่ง จองบอนสีไว้เยอะเหมือนกัน นะครับสั่งจองบอนสีไว้เยอะเหมือนกันเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นมุกดาหารนะครับเนี่ยบอนตับจังหวัดใช่ไหมครับ เนี่ยเราผ่าชิ้นใหญ่นะครับเวลาใบแรกออกมาก็ป้ายสวยเลยนะครับป้ายแดงสวยเลย นี่ ป้ายแบบนี้เลยนะครับนี่อันนี้ มุกดาหารนะครับมุกดาหาร นะครับแล้วก็ อันนี้จะเป็น9ทับนะครับติดกันนี่จะเป็น9ทับเนี่ยใบแรกมาแล้ว นะครับนี่ดูไม่รู้ว่าจะเห็นหน้าด่างหน้าลายของเขาหรือเปล่า เนี่ยนะครับ อันนี้ นี่นะครับอันนี้เป็น9ทับนะครับ9ทับ นี่9ทับ ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกไม้ด่างอีกตู้หนึ่งเริ่มโตแล้วนะครับลูกไม้ด่างนะครับหน้าด่าง หน้าด่างเขาจะสีเข้มกว่านี้อีกนะครับเดี๋ยวพาไปรับชมนะครับเดี๋ยวพาไปรับชม อีกตู้หนึ่งนะครับวันนี้จะพาชมกันแบบ เต็มอิ่มเลยนะครับอันนี้ใบแรกนะครับเนี่ยกะลาโหม กะลาโหมใบแรกมาก็สี dark ได้ใจเหมือนกันนะครับกะลาโหม นะครับทีนี้เรามาดูตู้ถัดไป นี่เริ่มโตขึ้นมาหน่อย นะครับอันนี้จะเป็นลูกไม้กาบแดงนะครับต้นนี้มีคนจองไปแล้วเนี่ยโตเริ่มโตแล้วเห็นไหมครับ ลูกไม้กาบแดงเนี่ยครับ เป็นชิ้นผ่าแต่ว่าใบแรกมาคือสีแบบ ทุกต้นเลยนะครับใบแรกมาคือกัดสีแดงเลยเพราะว่าเราผ่าชิ้นใหญ่นั่นเองนะครับดู นี่นะครับลูกไม้กาบแดงนะครับ นี่รู้สึกว่าจะมีสีเส้นขาวๆเข้ามาด้วยนะครับเหมือนเทพสายรุ้งเลย นะครับ อันนี้จะเป็นพระโมคคัลลานะเห็นไหมครับเนี่ยกัดสีแดงสดมากนะครับพระโมคคัลลานะนี่ก็พระโมคคัลลานะ นะครับ นี่อันนี้พรหมพิมานนะครับพรหมพิมานสวยมากนะครับ อันนี้โยมฝากเลี้ยงไว้จนโตแล้วเนี่ยราหูอมจันทร์อย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ฝากเลี้ยงไว้จนโตแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น อาทิตย์อุทัยก็มีหลายต้นนะครับ ทักทายคุณโยมมนเมืองจันทร์ด้วยนะครับมนเมืองจันทร์อันนี้จะเป็นอาทิตย์อุทัยจริงๆอีกตู้นึงก็จะมีเหมือนกันนะครับต้นใหญ่แล้วนะครับ อันนี้เราค่อยๆขยับไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มงคลมณีเป็นไม้แยกหน่อเหลืออยู่2ต้นนะครับ เหลืออยู่2ต้นก็ มีต้นอื่นๆก็ไปหมดแล้วนี่ก็ ด่างสวยมากนะครับมงคลมณี เป็นบอนไซส์มินิใบเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น แหลมทองนะครับ อันนี้ณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ใบที่2มาแล้ว นะครับณเมืองนนท์นะครับนี่ณเมืองนนท์อันนี้จะเป็นไกรทองประเสริฐ กัดสีสวยเลยนะครับป้ายสวยด้วยนะครับ มาดูตู้ฝั่งนี้ อันนี้ก็มีทั้งคนจองไว้แล้วก็ <laughs> ฝากเลี้ยงด้วยนะครับในนี้ คุณพลังณถ้ำสิงห์นะครับทักทายด้วยนะครับ ในนี้ก็จะมีหลายๆต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิแล้วก็อันนี้ก็เริ่มกัดสีแล้วเนี่ย แหลมทองนะครับอันนี้เทพนาคาเห็นไหมครับดูสีสวยมากนะครับเทพนาคาสีสวยมาก นี่นะครับเทพนาคา สีสวยๆนะครับนี่ อันนี้จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นปานตะวันนะครับปานตะวันบอนไซ dark ครับปานตะวันบอนไซ dark เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ พามาชมบอนสีวันนี้ อันนี้เป็นต้นเล็กรักเอยนะครับตัวนี้จะเป็น ปานตะวันเหมือนกันเนี่ยปานตะวันสี dark แบบนี้นะครับนี่ อันนี้ปานตะวัน พระธาตุพนมใบสองกำลังมา ตัวด่างสวยๆก็มีนะครับมีเหมือนกัน นี่หลวงปู่สิทธิ์ก็กำลังงอกมาแล้วหลวงปู่สิทธิ์นะครับหลวงปู่สิทธิ์ ตัวนี้คนก็ฝากเลี้ยงไว้เนี่ยด่างสวยเหมือนกัน นะครับหลวงปู่สิทธิ์ นะครับแล้วก็ พระโมคคัลลานะเหมือนกันโอ้นี่กัดสีแบบสีสดมากนะครับพระโมคคัลลานะอันนี้เนี่ยแข้งก็สวยสีแดงชัดเจน นะครับแข้งสวยสีแดงชัดเจนเนี่ย กัดสีสวยกระดูกขาวแล้วนี่ยิ่ง กัดชัดมากเลยใบนี้กัดชมพูแดงเลยแบบแดงชัดมากนะครับแล้วก็มีแข้งมีปีกคอเรียบร้อยนะครับถือว่าครบองค์นะครับครบองค์ อันนี้ก็จะเป็นพญาขอมเนี่ยเพิ่งจะลงกระถางได้ 3-4 ต้นเอง รอให้เขากัดดำกว่านี้อีกหน่อยนะครับ นี่พญาขอมเราผ่าชิ้นใหญ่เวลาใบแรกออกมาก็แข็งแรงมากแล้วก็รากเดินดีมากรากเยอะมากนะครับรากเยอะมากๆเพราะว่า เราผ่าชิ้นใหญ่นะครับนี่ นะครับพญาขอมขอมดำด้วยนะครับเป็นขอมดำ ส่วนต้นนี้เป็นพัทยานะครับสีหวานหวาน เม็ดแดงๆแบบนี้นะครับดูใบนี้ โอ้โห สวยมากพัทยาต้นนี้ เห็นนะครับพัทยา นะครับ อันนี้ยิ่งสวยเลยนี่ สีหวานมากนะครับต้นนี้ พัทยาต้นนี้กัดสีสวยมาก นะครับมาดูตู้นี้ นี่ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วโตไวมากนะครับสำหรับพญานาคราชนี่โตไวมากนะครับ ทักทายคุณโยมสำเริงหรือว่าอะไรอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ อันนี้พญานาคราชนี้ใบที่3มาแล้วนะครับเนี่ยใบนี้ก็เริ่มที่จะ กัดขาวๆมาแล้วนะครับ เขาจะแผ่เนี่ยเริ่มแผ่พังพานเหมือนพญานาคแล้วนะครับ พญานาคราชนะครับ นี่มีหลายต้นอยู่เนี่ย 3-4 ใบแล้วนะครับพญานาคราชกำลังแผ่พังพานเป็นบอนอีกหนึ่งตัวที่เลี้ยงง่ายโตไว นะครับเลี้ยงง่ายโตไว ตรงนี้จะเป็นนพเก้ากำลัง มาแล้ว สีมาแล้วนะครับสีมาแล้ว นพเก้าอันนี้จะเป็นปีกกามเทพ ปีกกามเทพตอนโตนี่จะเป็นสีชมพูสวยมากนะครับสีชมพูกัดขาวชมพูสวยมาก ทักทายคุณโยมบีคุณโยมบีเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้อันนี้วันพฤหัสบดี วันพฤหัสบดีเขาจะกัดสีแบบตรงกลางนี้จะกัดสีแดงส้มๆนะครับแล้วก็ขอบเขียวอ่อนๆ นะครับไล่สีสวยเหมือนกันวันพฤหัสบดีเป็นบอนประจำวันแล้วก็บอนใบกลมด้วย นะครับวันพฤหัสบดี นะครับเอามาฝั่งนี้อาทิตย์อุทัยนี่ไงใบแบบ สีแดงมากนะครับสีแบบสมชื่อมาก ทักทายคุณโยมกิ่งการเรืองฤทธิ์ด้วยนะครับนี่ อันนี้อาทิตย์อุทัยนะครับอาทิตย์อุทัยเห็นไหม ตรงกลางนี้สีแดงชัดเจนเลยตัดกับขอบขาวพื้นขาวนะครับก็ทำให้ บอนสีต้นนี้ มีความโดดเด่นนะครับสีสันเห็นไหมครับนี่ อาทิตย์อุทัย ทักทายคุณโยมพิมานด้วยคุณโยมพิมานอาจองค์เข้ามารับชม แล้วแข้งก็ไม่หลุดด้วยนะครับนี่แข้งก็ชัดเจนนะครับ สวยงามมาก นี่ แข้งชัดเจนอันนี้ใบแรกนี้เหมือน ใบแรกนี้ ค <coughs> ล้ายๆกับ เสวตพญาเสวตกุญชรอะไรเงี้ยเห็นไหมครับใบแรก พอมาใบนี้นี่สวยเลยเนี่ยทรงใบกลับคืนมาแบบสวยมากแล้วก็มีแข้งชัดเจน นะครับอันนี้อาทิตย์อุทัย ส่วนตัวนี้จะเป็นบอนตับจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นบอนใบกลมนะครับ กราบนมัสการกับพระอาจารย์เจริญพรคุณโยมกิ่งการ นะ ทักทายทุกๆคนเลยเข้ามาขอบคุณไลค์นะที่กดไลค์ให้นะเอามาดูตรงนี้จะเป็นจังหวัดกาฬสินธุ์บอนใบกลม บอนใบกลมแล้วก็มี เนี่ยใบสองมาแล้วเนี่ยจังหวัดมุกดาหารเห็นไหม มุกดาหารนะครับ ทักทายคุณโยมหวานเย็นแล้วก็คุณโยมบุญธรรมเงินเย็นด้วย นะอันนี้มุกดาหารป้ายสวย สวยอาทิตย์อุทัยชื่อดีเจริญพร ทักทายคุณปูวัยรุ่นของ15ด้วยแล้วก็คุณอะไรนะ สุภามงคลหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะครับ สุภมงคลเนาะสุภมงคลอันนี้เป็นบอนป้ายมุกดาหาร นี่ก็มุกดาหารเหมือนกัน ทักทายบางบอนด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นปีมะโรง กับสีชมพูหวานๆแบบนี้สวยมากนะครับ ทักทายเสถียรดำสงด้วยนะครับแล้วก็ คุณพิรมลิมาลัยนะครับอันนี้เป็น ปีมะโรงปีมะโรงอันนี้เขาฝากเลี้ยงโตแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> อันนี้ ปีมะโรงอีกหนึ่งต้นเนี่ยกับสีชมพูมาแล้วนะครับ ส่วนข้างในก็จะมีพวก เป็นบอนเก่าๆพวกมิ่งมเหสีบ้างพวกสักกะทิติยะบ้างแชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากๆคุณโยม กิ่งการนะฮะ ขอบคุณจีจีจากคุณบีคุณอารักษ์นะครับเข้ามารับชมด้วยกันมาอัปเดตบอนสีตอนนี้ไป4ตู้แล้วนะไป4ตู้แล้ว1 2 3 4 4ตู้แล้วนะครับนี่ ก็มีหลายๆต้นไปดูย้อนหลังได้อันนี้ต้นใหญ่ใหญ่โตไวมากนะครับสำหรับตะวันชิงพลบ ทักทายคุณสมยศแก้วลวดลายตะวันชิงพลบก็เป็นบอนสาย dark โทนดำๆอีก หนึ่งตัวที่น่าสะสมแล้วโตไวมากแล้วใบแข็งแรงใบหนาแข็งแรงเห็นไหมครับนี่ใบหนามากนะครับใบหนามากหูชิดนะซ้อนหูจะซ้อนกัน ตะวันชิงพบหูชิดซ้อนกันแบบนี้ เนี่ย ให้ดู โตไวนะครับโตไวแข็งแรง นี่ตะวันชิงพลบ อันนี้จะเป็นณเมืองนนท์เลยเนี่ยณเมืองนนท์ทั้งนั้นเลยเนี่ยลงกระถางไว้ <laughs> เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูณเมืองนนท์นะครับณเมืองนนท์ นี่1 2 3โอ้ใบนี้โตไวมากณเมืองนนท์ใบนี้โตไวมากเลยนะครับ นี่ณเมืองนนท์ นี่นะครับ คุณอังคณารัตนพลนะกำลังรับชมณเมืองนนท์แล้วก็มีแหลมทองนี่ก็ลงไปเยอะ ตะวันชิงพบหน้าเหมือนกับอัสดงเลยครับใช่ แต่ว่า <coughs> ความแตกต่างของเนี่ยเขาจะมีหน้าทองทองด้วยเห็นไหมตะวันชิงพบมีหน้าทองหน้าแดงด้วยนะครับนี่ แต่ว่าอัสดงเขาจะมีเขียวๆ เขาจะมีเขียวๆตรงขอบเขาจะแตกต่างกันอยู่จะมีข้อแตกต่างอยู่ก็คือ ตัวอัสดง จะไม่ได้พื้นใบเขาจะไม่ได้ออกแบบ กัดสีทั้งใบขนาดนี้จะมีเขียวๆเข้ามาเยอะอยู่ นะครับเดี๋ยวมีอยู่อีกตู้หนึ่งอยู่เหมือนกันอัสดงนะอยู่นี่ก็โทนสายดาก็จะมีตะวันชิงภพปานตะวัน มหาดไทยกลาโหมอัสดง และหลายต้นนะครับ พญาขอมอย่างเงี้ย นะครับที่ทำจำนวนไว้ อันนี้ก็เป็นตัวแยกหน่อเทพนาคานะเทพนาคาตอนนี้คือ ไม่มีแล้วตรงนี้ก็เอาไว้ตั้งแม่นะครับตัวนี้จะเป็นเทพคีรีเทพคีรีก็ แทบจะโตไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับตรงนี้จะเป็นมหาสารคาม ต้นเล็กนะครับมหาสารคามต้นเล็ก นะครับนี่อันนี้จังหวัดเลย นะครับอันนี้ น่าจะเป็นกลาโหมกลาโหม อันนี้กลาโหมนะครับ นี่ กลาโหมแล้วก็มีแหลมทองนะครับ จังหวัดเลยนะครับ เอามาตู้นี้ <coughs> อันนี้ก็เพิ่งจะลงไปปีมะโรงนะตู้เมื่อสักครู่นี้ก็กัดสีชมพูสวยแล้วนะอันนี้เพิ่งจะลงไปเนี่ยหลอดใหม่มาแล้วอันนี้หลอดใหม่มาแล้วเห็นไหมครับ นี่ปีมะโรงเห็นไหมครับ สีหวานมากตั้งแต่ใบแรกเลยนะครับปีมะโรง อันนี้ หน้าป้ายไปหมดแล้วเหลือแต่ หน้าแบบนี้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะเจริญพร อันนี้จะเป็น พรหมพิมานนะครับเมื่อเขาไม่ป้ายนะครับเมื่อเขาไม่ป้ายเขาก็จะเป็นนางฟ้าจำแลงเนี่ยนะครับกัดสีชมพูด้วย กัดสีชมพูแล้วนะครับนางฟ้าจำแลงตัวนี้จะเป็น หน่อของเพชรสุวรรณโชตินะครับ อันนี้เป็นหน่อของเพชรสุวรรณโชติแล้วก็มีตรีชดา ตรีชดานี่กัดสีแล้วนะครับกัดสีแล้วนี่ตรีชดานะครับกำลังเจริญเติบโตนะครับกำลังเจริญเติบโต อันนี้โอ้มีสองต้นเลยเทพคีรี นะครับเทพคีรีมีสองต้นเลย นะครับอันนี้น่าจะเป็นตรี ชดาเหมือนกัน ทักทายคุณคณิตหอกคำด้วยนะครับ <coughs> ตัวนี้จะเป็น เศรษฐีสุพรรณนะครับนี่ก็เศรษฐีสุพรรณเหมือนกัน เนี่ยนะครับเศรษฐีสุพรรณ อันนี้ สามารถอัพขึ้นกระถาง6 นิ้วได้แล้ว อันนี้สีกาญจนาภิเษก อันนี้ก็ฝากเลี้ยงเหมือนกัน สวยครับพระอาจารย์เจริญพร อันนี้เป็นบอนเก่ามหาชาติสีโอรสส้มๆนะครับ เป็นบอนที่กระดูกชัดนะครับ ตอนโตสวยมากเส้นใบกระดูกใบเขียวเข้มๆแล้วก็ตัดกับพื้นส้มโอรส เป็นบอนเก่าที่สวยงามอันนี้เป็นเงินแสนนะครับเงินแสน ทักทายคุณสมบัติด้วย <coughs> อันนี้หลวงปู่สิทธิ์ <laughs> หลวงปู่สิทธิ์นะครับเนี่ย หลวงปู่สิทธิ์ กำลังเจริญเติบโตเดี๋ยวจะได้ย้ายลงกระถางใหญ่นะครับ เนี่ยไซส์ประมาณเนี้ยคือรากเดินดีแล้วนะครับพอเรา อัพลงกระถางใหญ่ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะ โตไวขึ้นนะครับโตไวขึ้นแต่ว่าต้องอยู่ในตู้ก่อนในสภาพอากาศแบบนี้นะครับ เอามาดู ตู้นี้กัน ตู้นี้จะมีหน่อนะครับอันนี้เป็นหน่อของเทพอักษรา เดี๋ยวให้ดูนี่ครับ หน่อเทพอักษราใช่ไหมด่างละด่างขาวด่างเหลือง นะครับดูต้นนี้ เนี่ยด่างเยอะเลยใบใหม่มาเนี่ยด่างเยอะเลย นะครับ แข้งก็ด่างนะครับ อันนี้เหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นเทพสายรุ้ง นะครับที่แบบ ไม่ได้หน้าด่างสวยอะไรนะครับ นี่วันพฤหัสอย่างนี้ก็มีนะอันนี้วันพฤหัส แล้วก็มีรัตนบุรีนะครับ บ้านไม้เฮงสุขทักทายบ้านไม้เฮงสุขเข้ามารับชมอันนี้จะเป็นพัทยาอีกตู้หนึ่งใบใหญ่มากนะครับใบโตแล้วอันนี้เพิ่งจะลงกระถางไป กำลังคลี่ใบออกนะครับแล้วก็มี เพชรมณฑลนะครับ เก้าทับใบนี้ ใบใหม่ออกมานี่คือฮาร์ปเลยเห็นไหมครับ เนี่ยฮาร์ปครึ่งหนึ่งเลยเก้าทับ ต้นที่ลงก่อนหน้านี้ก็อัพขึ้นกระถาง6 นิ้วไปแล้วนะครับอันนี้เป็นตัวที่งอกตามหลังกันมาแต่ผ่าพร้อมกัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลูกไม้นะครับลูกไม้หน้าสวยมากนะครับดู เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ด่างแล้วก็ ตอนนี้ผ่าออกมาได้ ประมาณ 7-8 ต้นนะครับนี่ก็หน้าก็จะประมาณนี้เลย เป็นลูกไม้นะครับแล้วอันนี้เป็นมหาดไทยเนี่ยนะครับบอนสาย dark เหมือนกันนะครับมหาดไทย ทักทายรักเธอสุดใจด้วยนะครับ อันนี้เป็นเทพบรรพตที่อนุบาลไว้นะครับสำหรับ ท่านที่ฝากเลี้ยง <laughs> เทพบรรพตนะครับอันนี้มหาดไทย นะครับทีนี้เดี๋ยว <coughs> โอ้เนี่ยต้นนี้เห็นไหมครับ ใบแรกนี่พระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนมใบแรกประมาณนี้ใบสองมาเห็นไหมครับความด่างเขากลับมาแล้ว มีความด่างคืนมาแล้วนะครับสำหรับ พระธาตุพนมนะครับพระธาตุพนม นะครับอันนี้เป็น ตู้อนุบาลในฝั่งนี้นะครับมาอัปเดตให้รับชมเดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ วันนี้พาชมกันแบบ ให้เต็มอิ่มเลยมาดูฝั่งนี้ว่า จะโตขนาดไหนแล้วนะครับหยกจักรพรรดิเอฟจากสวนพระอาจารย์สวยมากค่ะขาวเขียวด่างอมเหลืองโอ้มีด่างเหลืองด้วยเลยโยม โอ้แสดงว่าไม่ธรรมดา <laughs> เอามาดูตู้นี้ โอ้สีเริ่มมาแล้วนะครับ อันนี้สีเริ่มกัดสีแล้ว อันนี้จะเป็น อันนี้ยังเล็กอยู่ อันนี้จะเป็นมณีล้อมเพชรแต่ว่ายังเล็กอยู่นะครับ คือรากกำลังเดินนะครับนี่รากกำลังเดินมณีล้อมเพชร นะครับมณีล้อมเพชรรากกำลังเดิน อันนี้เป็น ตัวบอนเก่ามิ่งมเหสี แล้วก็ฤาษีตาไฟ อันนี้จะเป็นฤาษีตาไฟ นี่เริ่มกัดหน้าเริ่มกัดสีชัดแล้วนะครับ ใครยังไม่เคยเห็น ลองไปเสิร์ชหาดูตอนโตสวยมาก แล้วก็เป็นโทน dark dark เข้มเข้มดุดันฤาษีตาไฟ ตอนโตจะสวยดูเนี่ยสีสดมากเลยเนี่ย อันนี้สีสดมาก ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่คือสีสดแดงแบบเข้มมากนะครับ คุณทวัชชัยทักทายคุณทวัชชัย แล้วก็ตรีชดาสวยครับอาจารย์เจริญพรกำลังโต ต้นนี้เป็นของไม้จากคุณโยมบี คุณโยมบี ลองดูซิว่าจะเป็นชื่ออะไรเนี่ยเขาเริ่มแบบใบดกมากนะครับ เป็นอีกหนึ่งต้นที่ใบดกมาก โยมบีลองดูว่าเขาจะชื่ออะไร ต้นนี้นะ สีแดงสดแล้วขอบเข้มนะครับ ใบแดงสดขอบเข้มใบดกด้วย เนี่ยโยมบี อันนี้น่าจะเป็นมหาสมบัติเป็นบอนป้ายนะครับนี่ กำลังจะคืนฟอร์ม หลังจากที่เราเปลี่ยนกระถางปุ๊บฟอร์มก็จะ ค่อนข้างที่จะเสียไปนิดนึง นะครับ รอเขาคืนฟอร์ม อันนี้ใบใหม่นี่สวยมากเลยนะ เหลืองเลยนะครับ สาวท่าใหม่เนาะอันนี้เป็นสาวท่าใหม่ นะครับอันนี้ก็เป็นมิ่งมเหสีตอนกัดสีแล้ว นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ชินบัญชรหน้าชมพูนะครับใครยังไม่ มันจะมีหน้าชมพูเข้มกับหน้าชมพูหวานๆนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าชมพูนะครับ พระอาจารย์ครับหัวใจมังกร อ๋อเดี๋ยวพาไปชม เดี๋ยวพาไปชม อันนี้จะเป็นอสงไขยโอ้ใบนี้แบบเข้มเลยเนี่ยชมพูเริ่มมาแล้วแล้วก็ป้ายเขียวสวยเลย นะครับ อันนี้เป็นหยกจักรพรรดิเนี่ยเพิ่งงอกใหม่ หยกจักรพรรดิเพิ่งจะงอกใหม่เนี่ยเขียวขาวนะครับ เขียวขาว แล้วก็อันนี้จะเป็นสีปราดนะครับสีปราด เดี๋ยวพาไปดู หัวใจมังกรใช่ไหมเพิ่งจะ ล้างไรแดงออกไปวันนั้นเอง ฟอร์มก็อาจจะยังไม่สวยนะ เพราะว่า วันนั้นใบดกมาก ทีนี้พอเอาไปล้างพวกไรแดงออกก็ใบก็อาจจะ ใบอาจจะ เหลือไม่มากนะครับ ทักทายบอนสี บอนสีกำลังปลูก สวยมากหยกอันนี้จะเป็นต้นใหญ่ เป็นต้นใหญ่แล้วก็มี หลายๆต้นที่กำลังเจริญเติบโต1 2 3 3ต้นนั้นจะเป็นวังไข่มุกกำลัง ทำแม่พันธุ์อยู่ เป็นความชอบส่วนตัว เพราะว่าเป็นบอนที่กระดูกเข้มนะครับ วังไข่มุกอยู่ตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นจอมของ เพชรสุวรรณโชติอันนี้ก็จะเป็นลูกไม้ที่เลี้ยงไว้ให้แบบ รอคืนฟอร์มแล้วก็จะได้ เอาไว้